ทำไมต้องผ่อน iPhone กับ ufriend เรามาดูเหตุผลกันค่ะ ผ่อนกับ ufriend มั่นใจปลอดภัยแน่นอน iPhone ดาวเริ่ม 4,900 บาท เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ 1,460 บาทเท่านั้นค่ะ ไม่ใช้บัตรเครดิต ใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็ผ่อนได้ วางดาวทำสัญญาใช้เวลาไม่ถึง 1 ชั่วโมง รับ iPhone กลับบ้านได้เลยค่ะ ได้ iPhone แล้วง่ายใช่ไหมคะ มี iPhone ให้ผ่อนตั้งแต่ 11 ถึง 15 Pro Max เลยนะคะ ที่ ufriend ผ่อนง่ายทันสมัยกว่าใครด้วยแอปของ ufriend เช็คสาขาที่มีตอนนี้ ดูเลยมีทุกภาคทั่วไทยเลยนะคะ คิดจะผ่อน iPhone คิดถึง ufriend นะคะ เพราะว่าผ่อนง่าย ไว ชัวร์สนใจมาลงทะเบียนกับเรา ทักแชทหน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ